พรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับพบกับรามาซานอาลีคานอฟจากรัส
ดึงแล้วดึงให้ดีครับแม่จะมีเข่าลอยรามาซานนี้
โอ้โหบวกแล้วครับรามาซานโอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้ยไปแลกกับปั้นนี้เพชร จารินปทุมโอ้ย
ซ้ายกับขวานี่รอชิงจังหวะกันครับใครเข้าก่อนได้ก่อน
ปัดแน่ครับ โอ้ยเจาะล่างครับรามาซาน พยายามจะเตะตวัดสอง ตัวครับ ต้องทำอะไรที่เร็วกว่านี้แล้วครับ ต่อยไม่ถึงครับดูครับลูกเตะนี่ฝ่ายรับไม่ ต้องชกบังอยู่แล้วนะครับ โอ้ยขวาเข้าเตะ
ยังประมาทไม่ได้นะครับโอ้โห บอกให้เจริญพรเดิน โอ้โหแข้งซ้ายครับเตะไป เนื้อแล้วครับเริ่มจะมาแล้วครับแข้งซ้ายของเจริญพร
โอ้
โอ้โห รามาซานอาลีคานอฟจากรัสเซีย
นี่ครับแข้งซ้ายนั้นแม่นอยู่แล้วครับเจริญพร
อ้าวโดนเจาะยางเหมือนกันครับ เข้ามา โอ้ยกำ
ต้องเร่งแล้วครับแม่จะหมุนครับจะเดินเข้าไปนี่รามาซานต่อยนี่หงายท้องเลยนะครับ
โอ้โหจะดึงสอง
กรรมการยังไม่สั่งเบรกนี่โดนได้นะครับ โอ้ยแม่
นี่นะครับต้องแก้ด้วยแข้งซ้ายแบบนี้ครับซ้ายแรงๆครับของดีมีอยู่กับตัวครับ
โอ้ยช้ำเขียวไปหมดแล้วครับ
โอ้โห
ล็อกไว้แม่พยายามจะดิ้นครับ
ครับเข้าไปกันเนี่ยครับซ้ายเลยครับโอ้โห
ซ้าย
นี่ครับพยายามลุยต่อยนะครับในช่วงต้นยกครับรามาซาน
ถือว่าเป็นนักสู้อีกคนหนึ่งครับ แม่ช้ำมาตั้งแต่ นัดแรกด้วยนะครับ
เราได้คะแนนจากกรรมการกันเรียบร้อยครับ กรรมการทั้ง3ท่านครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์อนุกูลตามศรีรำหรือว่ากรรมการสุภาพบุญรอดครับ ให้คะแนนเท่ากันที่ 30 ต่อ 27 ทั้งหมดให้ผู้ชนะของเรา and our champion this evening from the red corner Thailand เจริญพรศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ